เป็นการรีวิวสินค้านะครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะ เห็นมันถูก หูฟัง Bluetooth รุ่น I7S รวมค่าส่งแล้วก็อยู่ประมาณ 80 กว่าบาท ดูหน้าตาเขานี่ ไม่เลวนะครับ ใช้ได้นะ นี่เดี๋ยวต้องไปชาร์จแบตก่อน นี่เพิ่งมาเมื่อวาน เหมือน iPod เลย เหมือนหูฟังของ iPod คล้ายๆกับพวก Apple นะครับ นี่ก็จะมีที่ชาร์จให้ด้วย นี่ โอเค เวลาเสียบชาร์จจะเป็นสีแดงใช่ปะ โอเค ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ ตามนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ